ไม่มีการหยุดยิง มีเพียงการหยุดชั่วคราวเท่านั้น สงครามจะกลับมาอีกครั้งเมื่ออีกฝ่ายเลือก ขอเตือนสหรัฐ ประธานาธิบดีทรัมป์และเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีอิสราเอลว่า ความพยายามใดๆที่จะลอบสังหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่าน จะต้องพบกับการตอบโต้ที่เจ็บปวดและรุนแรงกว่าปฏิบัติการทูโปรมิสสาม อิหร่านประกาศคำสั่งฟัตวา ทรัมป์เนทันยาฮูตกเป็นเป้าสังหาร กลายเป็นฟางเส้นล่าสุดของสงครามรอบใหม่
مبارک باشه. الله اکبر، جانم فدای رهبر.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตสถานการณ์เหตุการณ์ในตะวันออกกลางกันอีกคลิปหนึ่งนะครับท่านผู้ฟังครับอิหร่านออกมายอมรับแล้วนะครับว่ารัสเซียไม่ได้สนับสนุนอิหร่านในช่วงสงคราม สิบสอง วัน ในช่วงความขัดแย้งครั้งที่สองปูตินอ้างว่าอิหร่านนั้นไม่ได้ขอความช่วยเหลือใดๆแต่อิหร่านนั้นก็ยืนยันนะครับว่าประการแรกก็คือเครื่องบินขับไล่ไม่ได้ส่งมอบตรงเวลาตามที่ต้องการ ประการที่สองก็คือรัสเซียไม่ได้ให้ความช่วยเหลือใดๆเลยในช่วงสงคราม การที่รัสเซียปฏิเสธการขายระบบป้องกัน เอส สี่ร้อย และความล้มเหลวในการส่งมอบซู สามสิบห้า ให้กับอิหร่านนี่แหละครับ ทั้งๆที่อิหร่านนั้นให้การสนับสนุนโดรนซาเอ็ดและก็ขีปนาวุธพิสัยสั้นเป็นจำนวนมากให้กับรัสเซีย แต่รัสเซียกลับนิ่งเฉยจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สงคราม สิบสอง วันกับอิสราเอลนั้นแสดงให้เห็นนะครับว่ามอสโกนั้นไม่ได้เต็มใจที่จะสนับสนุนอิหร่านใดๆเลย การที่อิสราเอลสามารถลุกล้ำน่านฟ้าและก็ครอบครองน่านฟ้าของอิหร่านได้แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับทำให้ความปลอดภัยของผู้นำสูงสุดและผู้นำทางทหารระดับสูงอื่นๆนั้นตกอยู่ในอันตราย จะสังเกตเห็นนะครับว่าในช่วงแรกของปฏิบัติการ กองทัพอากาศอิสราเอลเนี่ยนะครับมันสามารถไปปิดชีพผู้นำระดับสูงได้ถึง ยี่สิบ รายในช่วงเหตุการณ์วันแรกและดูเหมือนคาเมเนอีนั้นก็ตกเป็นเป้าหมายในการโจมตีด้วยแต่ดูเหมือนว่าเขารอดหวุดหวิดในเหตุการณ์วันแรกแม้ว่าอิหร่านนี่แหละครับจะมีขีปนาวุธจำนวนมากที่ยังคงค้างอยู่ในถ้ำในอุโมงค์มากมายที่ถูกอิสราเอลโจมตีและปิดปากถ้ำไว้แต่อิหร่านก็ยังมีขีปนาวุธอีกเป็นจำนวนมากรวมถึงขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกนี่แหละครับมากมายที่พร้อมใช้งานสงครามล้อมใหม่ที่อาจเกิดขึ้นสงครามรอบใหม่ที่อาจเกิดขึ้นหลังจากคาเมเนอีนี่แหละครับออกมาให้สัมภาษณ์เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเหยียดหยามอเมริกาว่าอิหร่านตบหน้าอเมริกาและอิสราเอลจนต้องยอมแพ้ทำให้ทรัมป์นี่เลยครับโกรธอย่างมากแล้วก็ประกาศนะครับว่าจะกลับมาถล่มโจมตีอิหร่านอีกครั้งหนึ่ง กลายเป็นการส่งสัญญาณการอนุญาตให้อิสราเอลนี่แหละครับเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศอีกครั้งหนึ่งต่ออิหร่านซึ่งทรัมป์กับเนทันยาฮูมีกำหนดการที่จะพบปะกันอีกครั้งหนึ่งที่อเมริกาในไม่กี่วันต่อจากนี้ไปอาจเป็นสัญญาณการกลับมาโจมตีอิหร่านอีกครั้งหนึ่งแม้ว่าสงคราม สิบสอง วันที่เกิดขึ้นกับอิหร่านนี่แหละครับระบบป้องกันของอิสราเอลอาจจะล้มเหลวในการรับมือกับขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกในช่วงหลังๆของการโจมตีและรวมถึงการมีรายงานนะครับว่ากระสุนแอโร่นี่แหละครับมันกำลังจะหมดลงถ้าเทียบปริมาณการใช้กระสุนในการต่อต้านขีปนาวุธต่างๆเหล่านี้นี่นะครับโดยเทียบกับปริมาณการใช้ Patriot PAC สามของอเมริกาในการปกป้องฐานทัพอากาศอันดูเดตในกาตาร์เนี่ยนะครับซึ่งมีอัตราส่วนการใช้งาน สามต่อหนึ่ง นั่นหมายความว่าต้องใช้ Patriot PAC สามเนี่ยเลยครับต่อการสามารถไม่สกัดกั้นขีปนาวุธของอิหร่านได้หนึ่งลูกนั่นหมายความว่าอิหร่านใช้ขีปนาวุธสิบสี่ลูกในเหตุการณ์วันนั้นอเมริกาอาจต้องใช้ Patriot PAC สามในการโจมตีถึงสี่สิบสองลูกมันจึงจะทำให้ทำลายได้หมดนั่นหมายความว่าถ้าเผื่ออิหร่านมีการยิงขีปนาวุธเกือบหกร้อยลูกในการโจมตีอิสราเอลในสงครามสิบสองวันนี่แหละครับอิสราเอลนั้นอาจต้องใช้ลูกจรวดแอโร่นี่นะครับ เกือบ สองพัน ลูกในการทำลายขีปนาวุธของอิหร่านเหล่านี้และยังทำลายไม่หมดด้วยขีปนาวุธบางลูกนี่แหละครับมันก็ทะลุทะลวงระบบป้องกันไปโจมตีทั้งเมืองหลวงเทลอาวีฟนะครับเมืองอุตสาหกรรมไฮฟาและรวมถึงเมืองทางตอนใต้อีกด้วยและมันยังทำให้ลูกจรวดแอโร่ของอิสราเอลนี่แหละครับกำลังจะหมดลงอเมริกาจึงต้องตัดสินใจส่ง บี สอง Spirit เจ็ดลำโจมตีฐานนิวเคลียร์สามแห่งและบังคับให้ทั้งสองเลยครับต้องหยุดยิงกลายเป็นผลดีกับทั้งสองฝ่ายนี่แหละครับที่จะได้กลับไปสำรวจความเสียหายของตัวเอง และแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองในการรบกันรอบสองที่อาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้สัญญาณด้านลบหลายอย่างมันบ่งบอกชัดเจนเลยนะครับว่าการปะทะกันรอบสองนั้นกำลังจะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนแม้อเมริกาจะส่งสัญญาณหรือฟื้นของการเจรจาอีกครั้งหนึ่งแต่อิหร่านยืนยันชัดเจนนะครับว่าอเมริกานั้นต้องแสดงความชัดเจนก่อนว่าจะไม่โจมตีอิหร่านอีกครั้งจึงจะยอมเจรจาด้วยขณะที่ทรัมป์เพิ่งประกาศการโจมตีรอบสองไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วซึ่งเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าการเจรจานั้นคงยังไม่เกิดขึ้นรวมถึงรายงานข่าวกรองมากมายจากฝ่ายความมั่นคงของอเมริกาเองนะครับรวมถึง ไอ เอ อี เอ ออกมาระบุนะครับว่าอิหร่านจะกลับมาเริ่มผลิตยูเรเนียมเสริมสมรรถนะได้อีกครั้งภายในระยะเวลาไม่กี่เดือนรวมถึงมันยังมีรายงานนะครับว่า จากการดักฟังการสนทนานั้นดูเหมือนว่าพวกเจ้าหน้าที่อิหร่านนั้นจะดูถูกขอบเขตความเสียหายที่เกิดขึ้นจากปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของสหรัฐที่โจมตีโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านตามรายงานของหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาอ้างอิงถึงแหล่งข่าวกรอง สี่ คนที่ใกล้ชิดกับข่าวกรองลับที่ส่งต่อกันภายในรัฐบาลอเมริกาเนี่ยแหละครับว่าตัวบ่งชี้นี่เลยครับไม่มีความน่าเชื่อถือแต่รายงานของหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ล่าสุดเป็นการตอกย้ำถึงข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องกับขอบเขตความเสียหายที่เกิดขึ้นกับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านหลังจากก่อนหน้านี้ผลประเมินเบื้องต้นที่หลุดออกมาจากหน่วยงานข่าวกรองกระทรวงกลาโหมระบุนะครับว่าการโจมตีนั้นอาจทำให้โครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านถอยหลังกลับไปเพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเองขณะที่ทรัมป์เองเนี่ยเลยครับก็ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวสื่อ Fox News เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทรัมป์เน้นย้ำและมั่นใจว่าการโจมตีนั้นทำลายศักยภาพนิวเคลียร์ของอิหร่านมันถูกทำลายอย่างไม่มีใครเคยพบเห็นมาก่อนและมันหมายความว่าความทะเยอทะยานทางนิวเคลียร์ของพวกเขานั้นสิ้นสุดลงแล้วเช่นกันอย่างน้อยๆก็ในช่วงเวลาหนึ่ง เวลาใดก็ตามแต่ไม่ได้ทำให้ความพยายามในการโจมตีครั้งต่อไปนั้นยุติลง ไม่มีการหยุดยิงมีเพียงการหยุดชั่วคราวเท่านั้นสงครามจะกลับมาอีกครั้งเมื่ออีกฝ่ายเลือกขอเตือนสหรัฐประธานาธิบดีทรัมป์และอิสราเอลว่าความพยายามใดๆที่จะลอบสังหารเจ้าหน้าที่ระดับสูงของอิหร่านนั้นจะต้องพบกับการตอบโต้ที่เจ็บปวดและรุนแรงกว่าปฏิบัติการ True Promise สาม หลายเท่านัก อิสมาเอลโคชารีสสอิหร่านและสมาชิกคณะกรรมการนี่แหละครับกล่าวเอาไว้นะครับกล่าวเอาไว้นะครับซึ่งเขาซึ่งมันกลายเป็นสัญญาณของสงครามรอบใหม่ที่กำลังดำเนินการจะเกิดขึ้น ล่าสุดกลายเป็นว่าทั้งทรัมป์และเนทันยาฮูเนี่ยครับโดนคำสั่งฟัตวาถูกล่าตัวจากผู้นำสูงสุดทางศาสนาของอิหร่าน มีการประกาศสงครามโทษฐานที่ตั้งตนเป็นศัตรูกับพระเจ้าซึ่งหมายถึงคาเมเนอีซึ่งจะมีผลให้ทั้งทรัมป์และก็เนทันยาฮูนี่แหละครับกลายเป็นเป้าหมายในการทำร้ายจากนักรบอิสลามกลายเป็นฟางเส้นล่าสุดที่ยังหลงเหลืออยู่ไม่มากในการโจมตีครั้งที่สองนี่แหละครับปัจจุบันนั้นงานข่าวกรองสำรวจความเสียหายยังคงทำยังทำงานหนักหนักอย่างหนักในการรวบรวมความเสียหายครั้งใหม่ในสถานีนิวเคลียร์ทั้งสามแห่งถ้าความชัดเจนเกิดขึ้นก่อนการพบกันของทั้งทรัมป์และเนทันยาฮูที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่แหละครับการตัดสินใจนั้นก็คงตามมาแต่แนวโน้มในปัจจุบันนี่แหละครับการโจมตีรอบสองนั้นเกิดขึ้นแน่นอนแล้วแหละครับซึ่งตอนนี้หนีไม่พ้นการโจมตีทางอากาศจึงทำให้ปัจจุบันนี่แหละครับอิหร่านนั้นต้องดิ้นรนอย่างหนักในการลงนามเซ็นสัญญาในการจัดหาเครื่องบินรบจากจีนนะครับ เจ สิบ ซี รุ่นส่งออกที่จะมาพร้อมกับระบบป้องกันภัยอากาศ เอช คิว เก้า ซึ่งก็คงไม่ง่ายได้นักท่านผู้ฟังครับแม้ว่าจีนจะมีความสามารถในการผลิตเพียงใดก็ตามโดยเฉพาะการฝึกนักบินให้เกิดความชำนาญในการใช้อาวุธที่ต้องใช้เวลานานนี่แหละครับซึ่งเทียบกับอิสราเอลซึ่งมีการฝึกฝนการใช้งานทั้งเครื่องบินรบและการร่วมปฏิบัติการเป็นเวลานานใช่ไหมครับซึ่งอิหร่านนั้นต้องเตรียมการไว้ก่อนถ้าเผื่ออิหร่านมีการเตรียมไว้การไว้ก่อนนี่แหละครับมันก็คงจะดีเกิดขึ้นกับสถานการณ์ในปัจจุบันแต่เพราะความเชื่อมั่นและไว้ใจรัสเซียนี่แหละครับมันทำให้อิหร่านต้องเผชิญกับหายนะอยู่ในปัจจุบันนี้ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ